อัจฉริยะไลฟ์สด ประกาศชัด น้องชมพู่ถูกตีจนตาย เผยภาพชัด คาดว่าโดนตีโดยก้านมะยม พร้อมระบุ อุ้มไปอำพราง เลือดถึงตกปลายขา จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3 ขวบ ที่เสียชีวิตบริเวณป่าภูเหล็กไฟ บ้านกกอก หมู่ที่2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ขณะนี้ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ ล่าสุด นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาไลฟ์สด แสดงความคิดเห็นการตายของน้องชมพู่ โดยได้วิเคราะห์จากผลชันสูตรของทีมแพทย์ น้องชมพู่ถูกทรมานอย่างแสนสาหัส บาดแผลที่เกิดขึ้น เกิดก่อนเสียชีวิตไม่นาน โดนลงโทษเป็นรอยแผลตามแผ่นหลัง ลำตัว และแขนขา น้องชมพู่ไม่ได้หิวข้าวจนเป็นลม แล้วเสียชีวิตอย่างแน่นอน แผลที่เกิดขึ้น เช่นหญ้าคาบาด จะเป็นแผลเปิด บาดแผลที่เห็นจากศพ เป็นเพราะน้องชมพู่ถูกลงโทษ และต้องไปขยายผลว่าใครเป็นผู้ตีเด็กจนตาย โดยแผลที่เกิดขึ้นที่ก้นที่ขา เป็นรอยที่น้องถูกตีทรมานเด็ก น้องจึงมีอาการช็อกตาย ตาค้าง มือเกร็งอย่างทรมาน อาจเพราะความกลัวสุดขีด ส่วนเลือดตกปลายขา น่าจะมาจากการยืนเสียชีวิต หลังจากการช็อกตาย ทั้งนี้มีการหยิบยกเรื่องสายสิญจน์ที่ข้อมือขวาน้องชมพู่ โดยอ้างผลชันสูตรจากแพทย์ ซึ่งตนคาดว่าคนร้ายน่าจะทำขาดไป ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในการตรวจหาดีเอ็นเอคนร้าย ทั้งนี้จากข้อมูลจากวิกิพีเดียระบุว่า รอยเขียวช้ำหลังตาย หรือรอยจ้ำโลหิตตกสู่ที่ต่ำ เป็นรอยซึ่งเกิดขณะร่างกายอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงหลังการตาย โดยเป็นการตกของเม็ดเลือดแดง ตามแรงโน้มถ่วง เมื่อหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิต เม็ดเลือดแดงภายในร่างกายจะค่อยๆตกลงไปทางด้านล่างทางเส้นเลือด และเกิดการสะสมที่เส้นเลือดฝอยที่ผิวหนังบริเวณนั้น ทำให้ปรากฏเป็นสีแดงคล้ำที่ผิวหนังทางด้านล่าง ซึ่งมักจะเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงหลังจากตาย ล่าสุด ทีมข่าวได้ไปสอบถามนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ กล่าวว่า กรณีที่เจอศพนั้น น้องชมพู่เหมือนเกร็ง อาจเกิดจากการชัก ตนไม่ได้มีความรู้มาก เท่าที่คิด หากอาการตาเหลือก ช็อก ตนคิดว่าน้องชมพู่อาจจะมีอาการกลัวช่วงกลางคืน หากถูกปล่อยไว้บนเขา น้องชมพู่อาจจะไม่ได้ถูกทำร้าย แต่เป็นอาการหวาดกลัว หากมีคนทำร้ายชมพู่ กรณีนี้อาจเป็นไปได้ที่อาจจะชักเกร็ง ส่วนตอนพบศพ ตนก็ไม่ได้สังเกตอะไรมาก ตนเห็นแค่ที่เท้ามีอาการคล้ายห่อเลือด มีรอยที่หน้าแข้ง หลังแขน ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร แต่ไม่ได้สังเกตว่ามีรอยถูกตีหรือไม่ ส่วนเรื่องหนอนขึ้น ตนไม่รู้หนอนจะขึ้นตอนไหนอย่างไร แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้กลิ่นศพ ตนคิดไม่ออกว่าหลานสาวตายตอนไหน รู้แค่อากาศร้อน และตนก็อยู่ในอาการเสียใจ ส่วนเรื่องคำพูดน้องสดิ้งว่าโกหกหรือไม่ ตนคงไม่วิจารณ์ ขณะที่นางสมพรหลาโพ ป้าของน้องชมพู่กล่าวว่า ประเด็นที่นายอัจฉริยะมองว่าศพอาจช็อกตาย เพราะเกร็งมือและตาเหลือก ตนก็ไม่ได้เห็นภาพกับตา แต่น้องชมพู่จะมีพฤติกรรมกำมือขึ้นมา กระทืบเท้า หากมีความโกรธก็จะบอกว่าไม่ไม่ และทำตาเขียวใส่ ตนก็คิดว่าถ้าตายของหลานออกมาแบบนี้ หลานอาจจะโกรธ กลัว หรือเต็มที่อะไรสักอย่างแล้ว จึงมีพฤติกรรมก่อนตายออกมาแบบนั้น ส่วนเรื่องหลานถูกตีจนช็อกตาย ตนมองว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่มีใครใจร้ายแบบนั้น น้องชมพู่เป็นเด็กน่ารัก เหมือนตุ๊กตาในบ้าน หากหลานช็อกตาย ก็ตอบไม่ได้ว่าช็อกจากสาเหตุอะไร รอยแผลตามผลชันสูตร ตนก็ไม่ได้เห็นศพ จึงไม่แน่ใจ ตามผลชันสูตรก็ไม่มี ส่วนเรื่องหนอนในปากตามกู้ภัยว่านั้น ตนคิดว่าหากมีหนอนก็อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งหากมีหนอน น้องชมพู่ก็อาจจะเสียตั้งแต่ 12 พฤษภาคม 2563 หรือไม่ ทีมข่าวเดินทางมาพบ นางวิภาวรรณใจเที่ยง ชาวบ้านกกอก เปิดเผยว่าวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ตนเองไม่เห็นอะไรแปลกเลย ประกอบกับช่วงเวลา 3 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา ตนเองไปกรีดยางอยู่สวน ห่างไปราว 1 กิโลเมตร จากนั้นก็กลับมาบ้าน มาเตรียมของขาย ซึ่งตนนั่งเสียบลูกชิ้นอยู่หน้าบ้าน ระหว่างนั้นไม่ได้เห็นอะไร เพื่อนบ้านก็นั่งๆกันอยู่เยอะ จากนั้นทีมข่าวได้มาพูดคุยกับนางพงสุดา เชื้อคนแข็ง ย่าของน้องอาชิ ให้สัมภาษณ์ว่า ตนไม่เชื่อว่าน้องชมพู่จะเดินขึ้นไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟได้เอง เพราะน้องชมพู่เป็นเด็กหญิงอายุเพียง 3 ขวบ ไม่มีทางเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้แน่นอน ขนาดน้องอาชิ หลานของตนเป็นเด็กผู้ชาย มีความแข็งแรงมากกว่าน้องชมพู่ น้องอาชิยังเดินขึ้นเขาไม่ได้ โดยเขาภูเหล็กไฟเป็นเขาที่ใหญ่สูงชัน และยังมีก้อนหินอีกจำนวนมาก ตนจึงคิดว่าน่าจะมีคนพาน้องชมพู่ขึ้นไป ปล่อยทิ้งไว้บนเขาภูเหล็กไฟ และน้องชมพู่ก็เล่นบนภูเหล็กไฟ กระทั่งขาดอาหารจนเสียชีวิตในที่สุด ส่วนสภาพศพที่มีรอยเลือดช้ำที่เท้า ตนก็คิดว่าน้องชมพู่น่าจะเหยียบน้ำหรือกิ่งไม้ จึงทำให้เท้ามีรอยฟกช้ำและรอยขีดข่วน นอกจากนี้ นางพงสุดายังพูดต่อด้วยเสียงสะอื้นว่า เวลานึกถึงน้องชมพู่ ตนก็รู้สึกสะเทือนใจมากๆ ตนเสียใจและสงสารเด็ก เนื่องจากเป็นเพื่อนกับน้องอาชิ เคยมาเล่นกับน้องอาชิเกือบทุกวัน ตนสะเทือนใจตรงที่คนร้ายนำน้องชมพู่ไปปล่อยให้อดข้าวอดน้ำและถูกยุงกัด คิดว่าตอนนั้นน้องชมพู่คงทรมานมากๆ อย่างไรก็ตาม หากวันที่ 11 พฤษภาคม หรือวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 น้องชมพู่ถูกปล่อยไว้บนภูเหล็กไฟ แล้วร้องไห้อยู่บนเขา เสียงร้องไห้ของเด็กไม่น่าจะส่งเสียงมาถึงหมู่บ้านกกอกได้ เนื่องจากระยะทางค่อนข้างไกล และต้นไม้บนเขาก็มีมาก สืบเนื่องจากข้อมูลจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ระบุในใบชันสูตรศพของน้องชมพู่วัย 3 ขวบว่าเด็กเสียชีวิตแล้วนานกว่า 18 ชั่วโมง ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่ที่เถียงนาข้างบ้านพ่อแบม ที่พ่อแบมให้สัมภาษณ์ว่าได้ยินเสียงหมาเห่าเมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 โดยเถียงแรกเป็นเถียงของนายฮง ชาวบ้านกกตูม อยู่ห่างจากบ้านของพ่อแบม 200 เมตร ห่างจากบ้านลุงพล 20 เมตร และห่างจากเถียงนานายอบ ที่อยู่ในสวนยางพารา 100 เมตร สภาพเถียงนาเป็นเถียงนาไม้สภาพเก่าผุพัง ขนาดความสูง 3 เมตร กว้าง 4 เมตร ยาว 4 เมตร เป็นเถียงนาที่มีแต่โครงไม้ ข้างในเถียงนามีเศษผ้าเก่า ขวดเบียร์ หมอนเก่า ด้านล่างเถียงนามีหญ้าขึ้นสูงระดับเข่า และมีสังกะสีเก่าอยู่1แผ่น ทีมข่าวได้ทดสอบเดินไปเหยียบที่สังกะสี ก็มีเสียงดังแครกๆ คล้ายกับที่พ่อแบมอ้าง ต่อมาได้เดินไปยังเถียงนาหลังที่2ซึ่งเป็นจุดลับตาคน อยู่ห่างจากเถียงนาหลังแรก 100 เมตร ห่างจากบ้านลุงพล 80 เมตร มีทางเข้าอยู่ที่เยื้องบ้านลุงพล สามารถมองเห็นทางได้ชัดเจน สภาพของเถียงนาหลังที่2เป็นเถียงนาอยู่ในสวนยางพาราของนายอบ ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 2 เมตร สูง 2.5 เมตร สภาพเป็นเถียงนาสังกะสียกสูง ด้านหน้ามีแคร่ไม้1อัน บนแคร่ไม้มีข้าวของเครื่องใช้ เช่น กระติกน้ำ พัดลม ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง ปลั๊กไฟ ด้านหน้าถัดจากแคร่ไม้ มีโอ่งน้ำอยู่3อัน ด้านขวามือมีห้องน้ำอยู่1หลัง ที่ด้านหลังเถียงนา มีกระสอบถุงปุ๋ยอยู่1ใบ มีถังน้ำสีดำ3ใบ สีขาว1ใบ มีเชือกไนล่อนสีแดง1เส้น วางอยู่บนโอ่ง และมีขวดน้ำกรดที่ใช้ผสมยางพาราวางกองกันจำนวนมาก บริเวณรอบๆเถียงนา พบกล่องนมเปรี้ยวสีชมพูด้านหน้า1กล่อง กล่องนมเปรี้ยวสีเขียวด้านหลังบ้านอีก1กล่อง ส่วนสภาพด้านในเถียงนา มีเตียงนอน1เตียง ด้านล่างเตียงเป็นพื้นโล่ง บนเตียงมีผ้าห่ม หมอน และหมวก1ใบ ด้านหลังมีหน้าต่างเป็นช่องหนึ่งช่องใช้เสื่อหนึ่งผืนในการเปิดปิดหน้าต่าง มีขวดน้ำลายการ์ตูน ทางทีมข่าวจำลองเหตุการณ์ครั้งที่1โดยได้จำลองแบกกระสอบใส่ข้าวสารจำนวน 12 กิโลกรัมซึ่งใช้เป็นตัวแทนของน้องชมพู่โดยทีมข่าวเริ่มออกเดินไปในเส้นทางที่ลับตาคนผ่านสวนยางและสวนมันสำปะหลังของนางสาวขวัญใจที่ระหว่างทางก็มีเจ้าปลาส้มสุนัขของน้องชมพู่วิ่งตามมาด้วยและเดินไปตามร่องเส้นทางซึ่งจะพาทีมข่าวอ้อมไปใกล้กับเชิงเขา และเดินผ่านร่องน้ำที่เป็นร่องมาจากเขาภูเหล็กไฟ ซึ่งบริเวณร่องน้ำนี้จะเป็นเชิงเขาภูเหล็กไฟแล้วและมีหญ้าขึ้นรกทึบจำนวนมากโดยพื้นดินที่เดินก็มีความสูงชันสลับพื้นต่ำพื้นที่ไม่เสมอกันเมื่อเดินผ่านจุดที่มีหญ้ารกทึบไปก็จะเข้าบริเวณท้ายสวนยางของพ่อแบมซึ่งต้องเดินเข้าสวนยางไปอีก200 เมตรก็จะถึงกระท่อมกลางสวนยางซึ่งทีมข่าวสังเกตว่า ระหว่างเดินแบกกระสอบขึ้นหัวไหล่นั้นจำเป็นต้องสลับไหล่ตลอดเวลาเพราะเมื่อเดินไปสักระยะจะรู้สึกปวดไหล่และเมื่อยล้าซึ่งระหว่างเดินก็จะรู้สึกเหนื่อยหอบไม่หิวน้ำแต่ไม่ถึงกับเหนื่อยหอบจนทนไม่ได้สามารถเดินต่อไปเรื่อยๆจนถึงกระท่อมกลางสวนยางโดยใช้เวลา 14 นาที 26 วินาทีเป็นระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร จำลองเหตุการณ์ครั้งที่ 2 โดยได้จำลองแบกกระสอบใส่ข้าวสารจำนวน 12 กิโลกรัมจากหน้าบ้านลุงพลเดินไปยังกระท่อมกลางสวนยางโดยแบกกระสอบเดินข้ามถนนซึ่งเดินแค่ 100 เมตรก็ถึงกระท่อมกลางสวนยางใช้เวลาประมาณ 2 นาทีซึ่งทีมข่าวไม่มีอาการเหนื่อยหรือหอบแต่อย่างใดเนื่องจากเป็นระยะทางค่อนข้างสั้นและมีทางเดินเข้าอย่างสะดวกซึ่งระหว่างเดินทีมข่าวได้พูดคุยกับพ่อแบมถึงเหตุการณ์หมาเห่าในวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 โดยพ่อแบมให้สัมภาษณ์ว่าวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 ที่ตนได้ยินสุนัขเห่านั้นสุนัขทั้งสองตัวของตนได้เห่าที่บริเวณเถียงนานายฮงซึ่งเป็นเถียงนาที่อยู่หน้าโกดังของตน เหตุการณ์วันที่ 12 พฤษภาคมนั้นเวลาประมาณ 19 นาฬิกาตนกำลังนอนดูโทรทัศน์อยู่ในบ้านหมาทั้งสองตัวของตนก็เห่าเสียงดังและก็ไม่ยอมหยุดเห่าแถมยังมีเสียงดังแครกๆคล้ายคนกำลังรื้อค้นสิ่งของมาจากเถียงนานายฮงซึ่งเป็นเถียงนาโครงไม้สภาพเก่าที่อยู่หน้าโกดังของตนโดยเสียงรื้อค้นที่ดังแครกๆนั้นเสียงดังประมาณ 5 นาทีและรวมระยะเวลาที่หมาตนเห่านั้นรวมเวลาประมาณ 15 นาที ทีมข่าวสอบถามพ่อแบมต่อว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่คนร้ายจะพาน้องชมพู่มาพักร่างหรือมาซ่อนไว้ที่เถียงนาทั้งสองเถียงหลังนี้พ่อแบมตอบว่าสำหรับเถียงนาโครงไม้ของนายฮงคนร้ายสามารถนำน้องชมพู่มาพักร่างที่ตรงนี้ได้เนื่องจากสภาพพื้นที่รกแม้เถียงนาที่อยู่ติดถนนจะอยู่ใกล้ตาคนแต่ก็อยู่ไกลสภาพแวดล้อมที่จะเจอน้องได้ยากแต่ทั้งนี้ตนเองก็คิดอีกแง่หนึ่งว่าคนร้ายน่าจะเอาน้องชมพู่มาส่งก็เป็นไปได้ส่วนเถียงนานายอบที่อยู่ด้านในสวนยางพ่อแบมก็คิดว่าคนร้ายไม่น่าจะพาน้องชมพู่ไปพักร่างหรือไปซ่อนได้แน่นอนเนื่องจากที่ผ่านมาเจ้าของสวนยางก็มากรีดยางและพักอาศัยที่เถียงนาหลังดังกล่าวอยู่ตลอดเวลา ทีมข่าวถามพ่อแบมว่าเห็นเจ้าของสวนยางมาที่สวนยางล่าสุดตอนไหนพ่อแบมก็ตอบว่านายอบเจ้าของสวนยางจะมากรีดยางครั้งล่าสุดถึงเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 และหลังจากนั้นก็ไม่เห็นนายอบมากรีดยางอีกเลยส่วนเรื่องของกล่องนมเปรี้ยวที่พบในเถียงนาของนายอบนั้นตนก็คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะนายอบก็มีลูกเล็กคิดว่าน่าจะเป็นของลูกนายอบที่เอานมเปรี้ยวมากิน ทีมข่าวสอบถามข้อมูลนายอบเจ้าของเถียงนาหลังที่สองที่อยู่ในสวนยางพาราโดยนายอบไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เนื่องจากไม่อยากเป็นข่าวกลัวตำรวจเรียกสอบปากคำแต่นายอบก็ให้ข้อมูลสั้นๆกับทีมข่าวว่าเถียงนาหลังดังกล่าวเป็นของตนจริงแต่ไม่ได้ไปกรีดยางพารานานแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่วนรายละเอียดอื่นๆตนไม่ขอให้ข้อมูล พ่อแบมเล่าต่อว่านอกจากนี้ในคืนวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ตนยังได้นอนฝันว่าควายออกลูกซึ่งตนได้ทำนายความฝันในวันนั้นว่าชมพู่ไม่น่ามีชีวิตรอดแล้วเนื่องจากควายได้ออกจากท้องแม่ไปแล้ว ต่อมาวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 ตนก็มาเจอเหตุการณ์หมาเห่าและในคืนวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ตนก็ได้ฝันอีก2ครั้ง ครั้งแรกตนฝันว่าผู้ใหญ่บ้านกกอกเอาหนูนามาให้2ตัว ตัวหนึ่งเป็นสีขาวเทาอีกตัวเป็นสีดำและอีกหนึ่งความฝันตนฝันว่ามีพระสีรูปเอาสบงคลุมหัวไม่เห็นหน้าแต่ตนก็ยังไม่ทราบความหมายกระทั่งมาเห็นตอนพระสวดศพน้องชมพู่ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ถึงรู้ว่าสิ่งที่ตนฝันนั้นน่าจะหมายถึงงานศพของน้องชมพู่ ทีมข่าวมาพูดคุยกับนายฮงเจ้าของเถียงนาหลังที่อยู่ตรงข้ามบ้านลุงพลและอยู่ฝั่งบ้านพ่อแบมห่างจากบ้านพ่อแบมประมาณ200 เมตรโดยนายฮงให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า ตนยอมรับว่าเถียงนาที่เหลือแต่โครงไม้นั้นเป็นเถียงนาของตนจริงและพื้นที่ด้านล่างเถียงนาหลังนั้นก็เป็นสวนยางพาราของตนอีกด้วย แต่ทั้งนี้ตนก็ไม่ได้ไปเถียงนาหลังนั้นได้กว่า1 ปีแล้วส่วนต้นยางตนก็ไม่ได้กรีดเป็นปีแล้วเหมือนกัน ถามว่าตนมีลูกจ้างที่จะไปกรีดยางแทนตนหรือไม่ นายฮงก็ตอบว่าลูกจ้างสวนยางของตนก็คือลุงพลแต่ตนก็อยู่ในระหว่างพูดคุยกับลุงพลตั้งแต่เดือนเมษายนลุงพลยังไม่เข้ามากรีดยางพาราให้ตนเนื่องจากมาเกิดเรื่องน้องชมพู่ก่อน ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่คนร้ายจะเอาน้องชมพู่มาซ่อนหรือมาส่งไว้ที่เถียงนาของตนนายฮงก็ตอบว่าเป็นไปไม่ได้เนื่องจากเถียงนาของตนอยู่ติดถนนเส้นหลักของหมู่บ้านมีคนพลุกพล่านและก็เป็นไปไม่ได้ที่คนร้ายจะนำน้องชมพู่ไปพักร่างไว้เถียงนานายอบที่อยู่ด้านในสวนยางของเขาอีกด้วย นายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่กล่าวว่ากระท่อมในสวนยางของเสี่ยอบเชยตนมองว่าสวนนั้นติดถนนช่วงค้นหาวันที่ 11-13 พฤษภาคมคนก็หากันเยอะมากหากมีการเอาศพเอาร่างน้องชมพู่ไปซ่อน โดยเฉพาะช่วงเวลาตามที่น้องสดิ้งบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไปเชื่อว่าคนที่หาน้องชมพู่น่าจะเจอเด็กแน่นอนขณะตนกลับมาจากส่งพระ ยังมาหาแถวนี้คนก็หากันเยอะแล้วแทบจะพลิกใบไม้ทุกใบหาตนมองว่าจุดนี้เป็นไปได้ยาก ทีมข่าวสอบถามนางสมพรหลาโพป้าของน้องชมพู่เปิดเผยว่าเสียงหมาเห่าที่ตนได้ยินอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านตนซึ่งเป็นสวนยางของเสี่ยอบเชยคนบ้านกกตูมที่ผ่านมารู้จักกันเพราะเคยไปขายยางด้วยกันตอนหมาเห่าตนยืนดูแต่ก็ไม่เห็นใครยังคิดว่าเสี่ยอบเชยมากรีดยางหรือไม่ตนพยายามดูแต่ไม่เห็นแสงไฟแบตอะไร ประเด็นเรื่องกระท่อมว่าจะเป็นจุดซ่อนศพซึ่งจุดพักร่างตนคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้เพราะตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมก็มีคนออกตามหาโดยเฉพาะที่จุดนั้นอยู่ติดถนนคนหาก็เยอะที่โล่งมองเห็นหมดถึงแม้จะมีโอ่งคนก็ไปส่องดูกันหมดจุดกระท่อมอยู่ใกล้ถนนไม่น่ารอดสายตาคน จุดนี้คนก็ค้นหากันรอบไปหมด จุดนี้หากเป็นคนร้ายคงไม่เอามาซ่อนหากน้องชมพู่ยังไม่ตายก็คงร้องและหากน้องชมพู่ตายแล้วก็คงพบร่างตั้งแต่วันนั้นเลย ทีมข่าวได้จำลองการเดินทั้งสองครั้งพบว่าการเดินมาจากบ้านน้องชมพู่มาถึงกระท่อมต้องสงสัยเป็นระยะทาง1 กิโลเมตรใช้เวลา 14 นาที 26 วินาที ส่วนการเดินจากบ้านลุงพลไปกระท่อมต้องสงสัยเป็นระยะทาง100 เมตรใช้เวลาประมาณ2 นาทีซึ่งตลอดการจำลองนั้นก็มีเจ้าปลาส้มสุนัขของน้องชมพู่เดินตามตลอดเวลาซึ่งก็เป็นที่น่าสงสัยว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าในวันเกิดเหตุคนร้ายอาจจะอุ้มน้องชมพู่หนีไปและมีเจ้าปลาส้มวิ่งตามไปด้วยโดยที่ไม่เห่าและไม่กัด ส่วนลักษณะของกระท่อมนั้นเป็นกระท่อมกว้าง3 เมตรยาว2 เมตรสูง 2.5 เมตรล้อมรอบด้วยสังกะสีข้างๆกระท่อมมีห้องน้ำที่ทำด้วยสังกะสี สภาพเหมือนไม่ถูกใช้งานสักระยะแล้ว ซึ่งภายในกระท่อมมีเตียงตั้งอยู่ ไม่มีข้าวของเครื่องใช้อื่นๆ และเหมือนไม่มีคนอยู่อาศัยมาสักระยะแล้ว ซึ่งถ้าหากพาน้องชมพู่มาแอบในกระท่อม ก็จะค่อนข้างลับตาคน ไม่สามารถมองเห็นได้จากด้านบนถนนได้